ขึ้นยอดไม้อีกแล้ว เอาแล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วมันมาแล้ว
อยู่ป่ะ
อยู่ตัวน้อยๆ
ชะโดอ่ะ
ชะโดเหรอ ชะโดน้อยคอยนาน มามาใกล้กล้องดิ
ตามตาม
มาใกล้กล้องดิ
ยอดครับ
จานโจครับ
โจ โจทำได้
โจชะโด ไหนดูตัวดิ ไม่เห็นลายเลย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจับให้ดูแล้วครับ ตอนนี้มันมันยังสู้ฤทธิ์ยังไม่หมด
นี่คือจานโจ
ดู
โจบางกลาง
โจ โอ้ย
เป็นไง
นี่ครับชะโดตัว
ลูกมันแล้วเนี่ย
ลูกมันครับมันชะโดจิบนะครับ แต่มันจิบข้างกอหญ้า
มันแอบเจ็บยะแล้วมันมุมมามันจะดังไงครับทำเสียงหน่อย <laughs>
เอาว่าปล่อยนะ เออตัวเล็กปล่อยเขาเถอะ สงสารเขา ครับเราจะปล่อยชะโดตัวแรก เฮ้ยแล้วอย่างนี้มันเจ็บปากเหรอ
ปล่อยครับปล่อยครับตัวเล็กไปกินไม่อิ่มกิน ไม่พอกิน ไปแล้วครับลูกชะโด ชะโดน้อยแสดงว่าไอ้ที่พูดเมื่อกี้ก็ต้องเป็นชะโด ยังไง